ฟ่านเสียงทรุดนั่งลง หาแยแสสนใจเด็กอ้วนนั่น หากบอกให้เม่ยเม่ยนั่งลง ค่อยยิ้มพลางกล่าวว่า คุณชายผู้นี้เป็นใคร มันย่อมคาดเดาออกว่าเด็กอ้วนเป็นชนชั้นใด แต่จงใจไม่เปิดเผยออกมา เด็กอ้วนนั้นมองดูฟ่านเสียนแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าคือฟ่านซื่อเจ๋อ เป็นต้าเส้าเหยของตระกูลฟ่าน มันแค่นเสียงดังกล่าวว่าที่แท้ท่านก็คือลูกชู้นั่นเอง ที่ข้างหูบังเกิดเสียงลมดังขึ้น ฟ่านเสียงใช้หางตามองดูนางหลิวซื่อ มิคาดนางหลิวซื่อชิงหลบหน้าไป ไม่ทราบไปยังที่ใด ดูท่าจงใจปล่อยให้บุตรชายตนเองมาอาละวาด คิดทำลายความหนักแน่นเยือกเย็นของฟ่านเสียนจะอย่างไรอีก สักครู่เกิดเรื่องเสียมารยาทอันใด สามารถอ้างว่า เจ๋อเอ๋ออายุยังเยาว์ไม่รู้ความเท่าใด ฟ่านเสียนปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่ง ระหว่างอยู่ที่อ่าวต้านโจว มันก็ทราบว่านายน้อยขนานแท้ที่มหานครผู้นี้เจ้าอารมณ์ ทั้งป่าเถื่อนดุร้าย เพื่อมิให้ภายภาคหน้าตระกูลฟ่านล่วงเกินผู้มีอำนาจที่แท้จริง จนประสบชะตากรรมอันอนาถ ฟ่านเสียนตกลงใจว่าจะสั่งสอนตี้ตี้ น้องชายผู้นี้ด้วยตนเองสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นอยู่เหนือความคาดหมายของมันอย่างยิ่ง ซุ้มเสียงเย็นชาเสียงหนึ่ง ดังออกจากริมฝีปากเบาบางของฟ่านเย่อเย่อ ว่าแบมือออก กล่าวคำพูดจบ คุณหนูฟ่านหยิบฉวยไม้บรรทัดยาวที่วางอยู่บนโต๊ะมาถือไว้ ฟ่านซื่อเจ๋อกล่าวถามว่าเพราะเหตุใด สีหน้ามันทอแววหวาดกลัว แต่ยังแบมือออกมาโดยดี เสียงเพี้ยเพี้ยสองคา ฝ่ามือของฟ่านซื่อเจ๋อปรากฏรอยไม้บรรทัดสีแดงสองเส้น ดวงตามันเอ่อคลอด้วยน้ำตา แต่ยังกัดฟันกล่าวว่า พี่สาว คำว่าคนนอกยังไม่ทันกล่าวจบ ฟ่านเย่อเย่อก็ใช้ไม้บรรทัดตีมือที่อวบอ้วนนั้นอีกสองครา ฟ่านเสียนค่อยพบว่าเขาความเย็นชาที่หว่างคิ้วของเม่ยเม่ยสร้างความกดดันแก่ผู้คนทั่วไปยิ่งนัก หนึ่ง นามของเกอเกอมิใช่ท่านจะเรียกตรงๆได้ สอง ท่านทราบดีว่าบ้านเรามิให้กล่าววาจาเหลวไหลเหล่านั้น สาม เมื่อไม่คารวะต่อพี่ชายย่อมถูกลงโทษ ฟ่านเย่อเย่อกล่าวอย่างเฉื่อยชา ในมือยังถือไม้บรรทัดไว้ ทำให้ฟ่านเสียนนึกถึงครูโรงเรียนอนุบาลที่ดูอ่อนโยนน่ารัก แท้จริงแล้วดุร้ายน่ากลัว ฟ่านซื่อเจ๋อถลึงตามองฟ่านเสียนคราหนึ่ง เบะปากวิ่งไปยังตึกหลัง ฟ่านเย่อเย่อทอดถอนใจกล่าวว่า ทุกครั้งที่ร้องไห้จะวิ่งไปหามารดาของมัน ฟ่านเสียนกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงนึกสงสัยต่อชื่อซื่อเจ๋อ นี่แปลว่าความคิดที่ทื่อด้านราวสุกร ทิ้งริ้วรอยป่าเถื่อนดุร้ายไว้ นามอันสุนทรีเช่นนี้ กลับถูกเม่ยเม่ยตีความเป็นสองประโยคนี้ ช่างน่าหัวร่อยิ่งนัก ไหนเลยน่าหัวร่อเท่าเรื่องชวนหัวที่เกอเกอเล่าให้ฟัง เหตุใดท่านสามารถใช้ไม้บรรทัดตีคน ท่านพ่อมอบอำนาจให้ข้าพเจ้าสั่งสอนมัน นี่คล้ายกับต่างไปจากการแยกแยะที่ข้าพเจ้ามีต่อโลกนี้ หมายถึงปัญหาของสิทธิบุรุษหรือยังมีปัญหาการแบ่งอำนาจของตึกหลังของตระกูลใหญ่ ตอนนี้ข้าพเจ้าดูเหมือนได้อำนาจมาบ้าง แต่อย่าลืมว่าอำนาจของท่านนี้ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ดีหรืออารมณ์เลวของบุรุษผู้นั้น เกอเกออย่าลืมว่าบิดาที่ท่านเอ่ยถึง ก็คือบิดาของพวกเรา คำโต้ตอบอย่างถี่ยิบพลันชะงักหายไป ฟ่านเสียนกับฟ่านเย่อเย่อสบตายิ้มให้แก่กันด้วยความยินดี ยามนี้ไม่มีคนนอกอยู่ด้วย ฟ่านเย่อเย่อไม่ต้องสำรวมตนเช่นตอนแรก หากเผยอแยบยิ้ม ดูออกว่ามีความสุขยิ่ง ฟ่านเสียนก็เช่นกัน ในโลกนี้คงมีแต่เม่ยเม่ยซึ่งติดต่อกันทางจดหมาย ที่มีตรรกะความคิด ปรับตัวเข้ากันได้ มิหนำซ้ำตอนแรกที่เริ่มติดต่อกันทางจดหมาย ฟ่านเย่อเย่อยังเด็กอยู่ ดังนั้นมุมมองต่อโลกใบนี้ตลอดจนมุมมองต่อชีวิตของฟ่านเย่อเย่อล้วนได้รับอิทธิพลจากฟ่านเสียน ถูกกลืนกลายโดยไม่รู้ตัว ทั้งสองไม่ได้พบกันสิบปี ความจริงสมควรรู้สึกแปลกหน้า แต่คำสนทนาที่มีแต่ทั้งสองจึงล่วงรู้ถึงรสชาติ ช่วยย่นระยะห่างทางจิตใจของทั้งสองลง ราวกับว่าเกอเกอที่นั่งหันหน้าหากันนี้ ไม่ได้จากกันไปนานปี หากเป็นเพื่อนคู่คิดที่ท่องหนังสือมาด้วยกัน ภายใต้ความสัมพันธ์เช่นนี้ ฟ่านเย่อเย่อยึดถือฟ่านเสียนเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่ง ส่วนฟ่านเสียนก็ถือว่าเม่ยเม่ยเป็นนักเรียน หรือเป็นผู้เยาว์รุ่นหลังจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนยิ่ง ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวเบาๆว่า ดูเหมือนท่านมีความเป็นอยู่ในตึกนี้ไม่เลว ข้าพเจ้ากลับหวั่นวิตกเกินเหตุไป ฟ่านเย่อเย่อก้มศีรษะกล่าวเบาๆว่า ล้วนพึ่งพาเกอเกอออกความคิดให้ ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยแล้วเอียงอาย หรือว่าแนวคิดเรื่องนวนิยายประโลมโลก เมื่อชาติปางก่อนใช้ได้ผลจริงๆ แต่ว่าคำพูดนี้ไม่สะดวกกับการถามไปตรงๆ ฟ่านเย่อเย่อกล่าวอย่างเฉื่อยชาว่า ระหว่างนี้นางหลิวซื่อสงบเสงี่ยมกว่าเดิม นางเรียกหาอนุภรรยาของบิดาเป็นนางหลิวซื่อ ถึงแม้ว่าในห้องโถงตอนนี้มีแต่นางกับฟ่านเสียนสองคน แต่ยังถือว่ากระด้างเย็นชายิ่ง ฟ่านเสียนใคร่ครวญดูแล้ว กล่าวว่า ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าอยู่ไกลถึงอ่าวต้านโจว แต่ก็ทราบว่านางหลิวซื่อมีฐานะตำแหน่งในมหานคร ท่านอย่าได้ดูแคลนนางไป ฟ่านเย่อเย่อก้มสายตาลงและกล่าวว่า ไม่หรอก พอนางหลุบตาลง ขนตางอนยาวก็ปกคลุมอยู่บนผิวพรรณอันขาวผ่อง ดูไปงดงามยิ่ง ฟ่านเสียนยิ้มพลางมองดูนาง พบว่าเมื่อมาถึงโลกนี้ สามารถเสาะพบผู้รู้ใจคนหนึ่ง นับเป็นความโชคดีประการหนึ่ง ถึงแม้ว่าคนผู้นี้เกิดจากการอบรมของตนเองก็ตาม ฟ่านเสียนกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ได้รับจดหมายของข้าพเจ้าแล้วกระมัง ฟ่านเย่อเย่อก็พยักหน้า เขาความเย็นชาบนใบหน้าหายไปสิ้น พร้อมกล่าวว่า เมื่อสองคืนก่อน พบเห็นจดหมายฉบับนั้นวางอยู่ในห้อง สร้างความตื่นตระหนกแก่ข้าพเจ้า ยังเข้าใจว่ามีคนร้ายลอบเข้ามา ต่อมาเห็นลายมือบนจดหมายค่อยทราบว่าเป็นท่าน ฟ่านเสียนยักไหล่คราหนึ่งครุ่นคิดว่า ด้วยขีดความสามารถของท่านอาอู่จู กลับใช้ให้ส่งจดหมาย ออกจะสะกดความสามารถของอีกฝ่ายไปแล้ว ภายในห้องโถงยังไม่มีผู้ใดเข้ามารบกวนการสนทนาประการนี้ สร้างความพึงพอใจแก่ฟ่านเสียนยิ่ง มันจิบน้ำชาคำหนึ่ง จากนั้นถามว่า ท่านคงไม่ล่วงรู้สาเหตุที่ข้าพเจ้าเดินทางมาเข้ามหานครกระมัง ฟ่านเย่อเย่อเงยหน้าขึ้น มองดูเกอเกอเป็นเชิงยิ้มไม่เชิงยิ้ม ฟ่านเสียนถูกนางมองดูจนกระดากอยู่บ้าง ตะกุกตะกักถามว่าเป็นอะไรหรือ ฟ่านเย่อเย่อแซงถอดถอนใจ ยิ้มหยอกเย้ากล่าวว่า ผู้คนส่วนใหญ่ล่วงรู้สาเหตุที่ท่านเข้ามหานครแล้ว มิหนำซ้ำ เชื่อว่าลูกหลานตระกูลใหญ่ล้วนเกิดความสงสัยอยากรู้ การมายังมหานครของลูกชู้ซือหนันป๋อเจี๋ยครั้งนี้ จะประสบความสำเร็จสักกี่ส่วน ฟ่านเสียนหายใจวูบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ความจริงเข้าใจว่าท่านพ่อจัดแจงให้ข้าเข้าสู่มหานครอย่างเป็นความลับ หรือว่ามีผู้คนล่วงรู้ด้วย แต่ความเชื่อในมหานครน้อยคนที่จะทราบว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ไฉนมีคนให้ความสนใจกับข้าพเจ้าเช่นนี้ ฟ่านเย่อเย่อยิ้มพลางกล่าวว่า เป็นเพราะท่านเข้าสู่มหานครเพื่อตะเตรียมงานแต่งงาน สตรีที่ท่านพ่อตะเตรียมให้ท่าน ตบแต่งเข้าตระกูลฟ่าน มีชื่อเสียงยิ่ง ฟ่านเสียนขมวดคิ้ว ถึงแม้ตนเองไม่แน่ใจว่าจะตบแต่งอีกฝ่าย แต่ไม่ว่าอย่างไร มันยังกังวลว่าสตรีที่ตนเองเตรียมตบแต่งนั้นเป็นใคร จึงถามว่าท่านรู้จักคุณหนูบ้านนั้นหรือ ฟ่านเย่อเย่อตาทอประกายชนิดหนึ่งแล้วกล่าวว่า เซ่าเซ่า พี่สะใภ้ ในอนาคตของข้าพเจ้าเป็นคุณหนูตระกูลหลิน ไม่เพียงข้าพเจ้าที่รู้จัก เชื่อว่าคนในมหานครล้วนรู้จักนาง ฟ่านเสียงเลิกคิ้วกล่าวว่า ตระกูลหลินบ้านใด เหตุใดสตรีนางนั้นถึงมีชื่อเสียงเช่นนี้ ฟ่างเย่อเย่อยิ้มแล้วกล่าวว่า เกอเกอ ถึงแม้ว่าท่านอยู่ไกลถึงอ่าวต้านโจว แต่ข้าพเจ้าทราบว่าที่นั่นก็รับสิ่งพิมพ์ที่วังหลวงจัดทำขึ้น ฟ่านเสียงนึกทบทวนดู พลันยกมือตบหน้าผาก กล่าวอย่างนึกได้ว่า หรือว่าคุณหนูตระกูลหลิน หมายถึง ใจเซี่ยง ท่านมหาเสนาบดี หลินยั่วฝู คุณหนูนั้นเป็นตัวละครที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเป็นบุตรีนอกสมรสของท่านมหาเสนาบดี ตอนนี้รัฐชิ่งเข้าสู่ยุครุ่งเรือง สิบปีมานี้ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล การเก็บเกี่ยวได้ผลบริบูรณ์ ปรากฏเจ้าชีวิตที่ทรงพระปรีชาความสามารถอันดับหนึ่ง ได้ชื่อว่าการดำเนินการปกครองอันดับหนึ่ง แต่ที่ประจวบเหมาะก็คือที่บังเกิดตามมา เป็นแวดเป็นขุนนางที่ฟอนเฟะอันดับหนึ่ง และขุนนางกังฉินอันดับหนึ่ง ขุนนางกังฉินผู้นี้ก็คือมหาเสนาบดี หลินวั่วฝู ผู้กำเนิดจากตระกูลยากไร้ มิใช่ลูกหลานตระกูลใหญ่ ผ่านการสอบแข่งขันเข้าสู่แวดวงราชการ รับตำแหน่ง ผิงซื่อที่ซูโจว จากนั้นถูกย้ายมาเป็นขุนนางจู่ปู้ ตึกจันซื่อฝูมหานคร แล้วย้ายไปรับตำแหน่งที่ที่ทำการใต้ ค่อยย้ายมาเป็นขุนนางเกยซื่อจง ตำหนักตูฉาเอี้ยนเดิม จากนั้นเป็นบัณฑิตเสียวชื่อ ตึกฮั่นหลิง ในการปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่ที่ผ่านมา ถูกย้ายเข้ามาทำหน้าที่ต่างๆในหกกรม เป็นขุนนางซื่อหลางกรมพลเรือน เลื่อนขึ้นเป็นขุนนางซั่งซู จนขึ้นสู่ตำแหน่งมหาเสนาบดี ซึ่งอยู่ต่ำกว่าคนผู้หนึ่ง และอยู่เหนือคนนับหมื่น ผู้คนทั้งหลายทำการตรวจสอบเส้นทางการรับราชการของท่านมหาเสนาบดี พบว่ามันเคยล้ำตำแหน่งบุญ ตำแหน่งทางทหาร ทั้งกำกับดูแลบัณฑิตบุญ และทำหน้าที่ตรวจสอบ ถึงแม้ตำแหน่งหน้าที่ขึ้นขึ้นลงลง แต่ก็ผ่านตำแหน่งต่างๆในแวดวงขุนนางรัฐชิ่ง ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาอย่างมั่นคง ตามคำล่ำลือ หลินวั่วฝูผู้นี้ ไม่มีที่พึ่งพิงในวัง ทั้งไม่มีสายสัมพันธ์อันใด สุดท้ายยืนหยัดอยู่ได้โดยไม่ล้มลง ประการนี้สร้างความประหลาดใจแก่ผู้คนจำนวนมาก เปลือกนอกของมหาเสนาบดีผู้นี้สะอาดหมดจด แต่แท้จริงลึกซึ้งชั่วร้าย รับสินบนนับไม่ถ้วน บวกกับระหว่างการต่อสู้ช่วงชิงกับขุนนางฝ่ายบุ๋นและเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ได้ล่วงเกินคนไม่น้อย จนคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่พาตัวออกห่าง ราษฎรก็ชิงชังรังเกียจ แต่หลายสิบปีมานี้ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ยังคงตั้งตระหง่านอย่างมั่นคง ถึงแม้มีขุนนางอี้ซื่อกล่าวโทษใต้เท้ามหาเสนาบดี จนใจที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัด ได้แต่ยุติเลิกลา ชนชั้นปัญญาชนในมหานครล้วนคับแค้นใจ ปรารถนาใคร่กัดกินเลือดเนื้อมัน แต่ในแวดวงขุนนางไม่มีผู้ใดกล้าฉีกหน้ามัน ทั่วทั้งรัฐชิ่ง นอกจากฮ่องเต้เจ้าชีวิต สามารถปิดโปงและถอดถอนมหาเสนาบดีแล้ว บุคคลอื่นยังทำไม่ได้ นี่เป็นสิ่งที่รับรู้กันในเหล่าขุนนาง ขณะที่ทั่วทั้งรัฐชิ่ง นอกจากหัวหน้าสำนักตรวจสอบใต้เท้าเฉิน สามารถถ่มน้ำลายใส่หน้ามหาเสนาบดีได้แล้ว บุคคลอื่นยังไม่มีกำลังขวัญเช่นนี้ คราครั้งนั้น ใต้เท้าเอี้ยนจาง หัวหน้าสำนักถ่มน้ำลายใส่มหาเสนาบดีกลางถนน ยังถูกตัดเงินเดือนสามปี นี่เป็นบทลงโทษที่ฮ่องเต้กำหนดขึ้นเอง ขณะที่ผู้คนทั้งหลายพบว่าฮ่องเต้เจ้าชีวิต ทรงไว้วางพระทัยต่อมหาเสนาบดี จวบกระทั่งขุนนางปัญญาชนที่ทะนงตนว่ามือสะอาด เกิดความสิ้นหวัง สิ่งพิมพ์เพียงฉบับเดียวของรัฐชิ่ง พันลงข่าวว่าหลินวั่วฝู มีบุตรีนอกสมรสคนหนึ่ง ไม่ว่าตระกูลใหญ่ใด เจ้าบ้านตบแต่งอนุภรรยาหลายบ้าน ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่โดยจารีตประเพณีให้ความสัมพันธ์กับสายเลือดของขุนนางใหญ่ เช่นมหาเสนาบดี แม้ได้ชื่อว่ากรอกกลิ้งชั่วร้าย กลับมีบุตรีนอกสมรสคนหนึ่งอยู่ข้างนอก อย่างนั้นแสดงว่าขาดศีลธรรมอันดี มิหนำซ้ำ บุตรีคนนี้อายุสิบกว่าปี ยังไม่ได้รับตัวเข้าบ้าน ปล่อยให้นางใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกตามลำพัง ในฐานะบิดา ถือว่าไร้ซึ่งความเมตตามาก เนื่องเพราะข่าวถูกปล่อยออกจากในวัง เกิดแรงสั่นสะเทือนข้างในแวดวงขุนนางของมหานคร ทุกคนต่างคาดเดาว่าฮ่องเต้เจ้าชีวิตใช่ขุ่นข้องรำคาญต่อมหาเสนาบดีไม่ ตะเตรียมเปลี่ยนบุคคลหรือไม่ จนเป็นเหตุให้เหล่าขุนนางอี้ซื่อร่วมกันทำหนังสือกล่าวโทษขึ้นมา แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายของผู้คนก็คือ ฮ่องเต้ทรงแสดงตนด้วยตนเอง สะกดเรื่องราวเอาไว้ เหตุการณ์จึงค่อยๆสงบลง แต่ว่าบุตรีนอกสมรสของมหาเสนาบดีกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ถูกจับตามอง ฟ่านเสียนฝืนยิ้ม คิดไม่ถึงว่าสตรีที่ตนเองตะเตรียมแต่งกับ มีความเป็นมาเพียงนี้ มิหนำซ้ำมีชาติกำเนิดคล้ายกับตนเอง แต่แล้วยามนั้นที่เบื้องนอกเกิดความเคลื่อนไหวขึ้น สองซ่งเม่ยทราบว่าผู้นั้นกลับมาแล้ว จึงสบตากันวูบ ไม่กล่าวอะไรอีก ฟ่านเสียงเพียงใช้สายตาบอกใบ้ต่อเม่ยเม่ยว่า หากมีเวลาว่างให้ตนเองออกไปเดินเล่น ฟ่านเย่อเย่อก็ผงะศีรษะรับเทียนไขถูกจุดขึ้น แต่ท้องฟ้ายังไม่มืดมิด ดังนั้นแสงโคมจึงอ่อนจางยิ่ง ในห้องโถงจัดตั้งสุราตัวหนึ่ง นั่งไว้ด้วยผู้คนห้าคน แต่ปรากฏหญิงรับใช้อยู่ปฏิบัติมากมาย ฟ่านเสียนพบว่านางหลิวซื่อไม่ได้ประพฤติเช่นอนุภรรยาอื่นที่ปฏิบัติเจ้าบ้านรับประทานอาหาร แต่หากนั่งอยู่ข้างกายชายกลางคนนั้น ชายผู้นั้นก็คือบิดาของตนเองหรือ ฟ่านเสียนพอนึกถึงข้อนี้ หัวคิ้วอดขมวดขุ่นเข้าหากันมิได้ ซือหนันป๋อเจี๋ย พระกำกับดูแลทักษิณ ฟ่านเจี้ยนนั้นมีหน้าตาเคร่งขรึม ใต้คาง ไว้เครายาว สี่นิ้วที่ผู้คนนิยมไว้กัน ดูไปเป็นบุคคลที่จริงจัง อยู่ในกรอบอันเคร่งครัด หลังจากรับประทานอาหารอย่างเงียบๆ พระผู้กำกับดูแลทักษิณเดินนำหน้า ฟ่านเสียนเดินติดตามอยู่ด้านหลัง จวบกระทั่งมาถึงห้องหนังสือ นี่เป็นครั้งแรกที่ฟ่านเสียนอยู่ร่วมกับบิดาผู้นี้ตัวต่อตัว มันยิ้มเล็กน้อย ไม่พุ่งพล่านใจอันใด เนื่องจากเพราะส่วนลึกในจิตใจของมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับอีกฝ่าย พระผู้กำกับดูแลทักษิณมองดูชายหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้า มองดูใบหน้าอันสะอาดหมดจดของชายหนุ่ม คล้ายครุ่นคิดอันใด ชั่วครู่ ทอดถอนใจและกล่าวว่าคลับคล้ายกับมารดาเจ้าจริงๆ ฟ่านเสียนไม่มีคำพูดจะกล่าว เนื่องเพราะมันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของมารดามาก่อน แต่ยามอยู่เบื้องหน้าบิดา ในใจมันตั้งคำถามมากมาย แต่ก็ทราบว่ายังไม่ถึงรอบที่ตนเองจะไถ่ถาม หลายปีมานี้อยู่ที่อ่าวต้านโจวไปอย่างไร พระกำกับดูแลทักษิณมองดูมัน วางคิ้ววางคิ้วแฝงแววอิดโรยอยู่บ้าง แต่ยังไม่อาจปกปิดความงามสง่าเมื่อวัยหนุ่มฉกรรจ์ได้ ฟ่านเสียนตอบว่ายังไม่เลวอยู่ ระหว่างทางเชื่อว่าด้วยนิสัยใจคอของเจ้า คงสอบถามสาเหตุที่เรา รีบร้อนเรียกตัวเจ้าเข้าสู่มหานครจากเถิงจื้อจิงแล้ว ฟ่านเสียนก็ตอบว่าถูกต้อง แล้วคับแค้นใจหรือไม่ ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวตอบว่าไม่ ข้าพเจ้าเพียงติดรถมายังมหานคร แต่ไม่ได้บอกว่าจะตบแต่งคุณหนูหลินนี่เป็นภรรยา คำพูดพอกล่าว ภายในห้องหนังสือ ตกอยู่ในความเงียบงัน ชั่วครู่ให้หลัง พระกำกับดูแลทักษิณจึงกล่าว เจ้าทราบว่าการตบแต่งอีกฝ่ายหมายถึงอันใด ความหมายว่าตระกูลฟ่าน นอกจากจะได้รับพระมหากรุณาไม่เสื่อมคลายแล้ว ยังสามารถกอดแข้งกอดขาข้างใหญ่ของราชสำนักเอาไว้ได้ ฟ่านเสียนตอบด้วยน้ำเสียงประชดแดกดัน ซึ่งความจริงมันไม่มีความรู้สึกอันใดต่อชายกลางคนที่อยู่เบื้องหน้า ตามเหตุผลแล้ว สมควรรักษาความสงบเยือกเย็นของผู้สังเกตการณ์ได้ แต่พอหวนนึกถึงอีกฝ่าย จะอย่างไรเป็นบิดาของตนเอง กลับยึดถือการแต่งงานของบุตรชายเป็นการสมรสทางการเมือง ถึงแม้ว่าจำต้องยอมรับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่โกรธแค้น เพียงแต่ก่อนหน้านี้ มันเก็บซ่อนความรู้สึกที่โกรธแค้นเอาไว้ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และแอดมินขอฝากช่องใหม่ด้วย เป็นช่องเล่าเรื่องหลอน หนังผี ซีรีส์สยองขวัญ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ